คนไทยชอบเมนูนี้เป็นชีวิตจิตใจ นะส้มตำปูปลาร้า ถ้าเครื่องดื่มชอบกาแฟเป็นชีวิตจิตใจมันคือพฤติกรรมที่บอกได้ชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงทำไมคนต้องสั่งเมนูแบบนี้นะครับ คุณจันสุดาธนานิตยอุดมนะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพาณิชย์และการตลาดของ Grab ประเทศไทย Grab ก็เป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตและก็ทางด้านของบริษัทชื่อดังในอาเซียนเนี่ยนะครับที่มีให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของรถร่วมเดินทางนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดส่งอาหารและเครื่องดื่มชื่อดังในอาเซียนก็มีอยู่หลายประเทศที่เปิดให้บริการกันนะครับเขาเก็บสถิติทั้งหมดเลยใน หก ประเทศที่ไปเปิดใช้บริการของ Grab ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ GrabFood GrabMart นะฮะเขามี สอง บริการ GrabFood ก็คือบริการส่งอาหารและเครื่องดื่มส่วน GrabMart ก็คือเป็นบริการแบบ e-commerce ของเขานะครับที่สั่งซื้อพวกสิ่งของอะไรต่างๆบนแพลตฟอร์มที่ผ่านของ Grab และในแต่ละปีมันจะมีสถิติที่ออกมาทำให้เรารู้นะครับว่าเนี่ยคนไทย ชอบสั่งอย่างเงี้ย ถ้าอาหารแล้วชอบแบบนี้ถ้าเครื่องดื่มแล้วชอบแบบนี้ถ้าเรียงลำดับของอาหารเมนูที่ชอบเป็นยังไงถ้าในใกล้ช่วงเทศกาลแบบไหนจะขายดีมันกำลังบอกว่าในที่สุดเนี่ย ผู้ประกอบการร้านค้าก็สามารถวางแผนตรงนี้ได้อย่างสบายถูกไหมครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะฮะ ระหว่าง ส้มตำปูปลาร้ากับส้มตำไม่ใส่ปลาร้าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากที่สุดเดี๋ยวจะดูครับว่าตรงกับนี้หรือเปล่านะฮะถ้าใครชอบใส่ปูปลาร้าก็พิมพ์ปูปลาร้ามาเลยถ้าใครไม่ชอบใส่ปลาร้าก็บอกไม่ก็บอกไม่ใส่ปลาร้าแล้วส่งมาอยากดูนะครับเอ่อ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพาณิชย์ตลาดของแกร็บประเทศไทยบอกงี้ครับ พฤติกรรมการสั่งอาหารผ่าน GrabFood ของคนไทยนะฮะห้าเมนูที่สั่งมากที่สุดตลอดทั้งปีนี้ย้ำว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอันดับหนึ่งส้มตำปูปลาร้า อันดับสองกาแฟดำ อันดับสามชาเขียวเย็น อันดับสี่ลาบหมูและไปตบท้ายด้วยอันดับห้าชาไทย นี่คือห้าเมนูไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหารจัดมาแล้วอันดับหนึ่งส้มตำปูปลาร้านะฮะอันดับสองก็คือกาแฟดำโอ้แสดงว่ากำลังบอกว่าคนไทยดูแลสุขภาพอยู่เหมือนกันนะฮะกับการสั่งกาแฟดำเพราะอะไรครับน้ำตาลน้อยครีมไม่มีถูกไหมฮะหรือบางคนยังทิ้งน้ำตาลไม่ได้ยังทิ้งครีมไม่ได้ยังทิ้งนมไม่ได้ก็ใส่นม oat milk แต่ว่าต้องจ่ายแพงขึ้นถูกไหมครับมันพอจะบอกอะไรได้ได้หลายๆอย่างนะฮะชาเขียวเย็นดีๆนะครับไม่มีชาไข่มุกนะชาเขียวเย็นนี่มาอันดับสามลาบหมูนะฮะพื้นเพของคนไทยบ้านเราเป็นยังไงอันนี้พอตอบได้ในเมนูที่สี่และสุดท้ายคือชาไทยนะฮะแพ้ชาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เองนะครับไปอยู่อันดับที่ห้าทีนี้ถ้าดูในแต่ละเมนูเนี่ยน่าสนใจนะว่าทำไมส้มตำปูปลาร้ามาเป็นเมนูยอดฮิตอันดับหนึ่งของคนไทยทราบไหมฮะเพราะมีคนไทยสั่งส้มตำปูปลาร้าเนี่ยนะฮะตลอดทั้งปีผ่านออเดอร์ของ GrabFood เนี่ย สี่ล้านสี่แสนจานโอ้ ผมไม่รู้นะฮะว่าตกลงแล้วส้มตำปูปลาร้าเดี๋ยวนี้จานหนึ่งกี่บาทแต่สี่ล้านสี่แสนจานเอาสมมุติตีเลยนะครับหกสิบบาทดูสิครับว่าเงินสะพัดเท่าไหร่นะฮะต่อมานะครับกาแฟมาเป็นอันดับหนึ่งขายดีตลอดกาลของคนไทยนะครับซึ่งในปีนี้มียอดสั่งกาแฟทั้งหมดสี่ล้านหกแสนแก้ว ถ้านับเป็นชิ้นนะฮะถ้านับเป็นชิ้นเนี่ยชนะส้มตำปูปลาร้าเพราะว่าอันนี้สี่ล้านหกส้มตำปูปลาร้านะสี่ล้านสี่ สี่ล้านหกกาแฟเดี๋ยวนี้กาแฟแก้วหนึ่งนี่นะครับเอาแบบแบรนด์หรือเอาแบบไม่มีแบรนด์ผมก็ไม่ทราบอย่างน้อยๆต้องมีเท่าไหร่ห้าสิบบาทขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินสะพัดเท่าไหร่นะฮะ เมนูตัวต่อไปมาแรงมากอาหารวีแกนครับคือเมนูที่มาแรงที่สุดเพราะมีจำนวนการสั่งอาหารวีแกนเพิ่มขึ้นห้าเท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแสดงว่าตอนนี้แค่ผมพูดแค่นี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วใช่ไหมครับหนึ่ง กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล สองทานเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ลดแป้งโดยเฉพาะเป็นส้มตำกับปลาซึ่งมีโปรตีนนะครับสี่เห็นได้ชัดวีแกนเติบโตตอนนี้แสดงว่าคนไทยกำลังปรับสภาพตัวเองไปหาอาหารเพื่อสุขภาพชัดเจนแล้วนะครับถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะระหว่างส้มตำปูปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากที่สุดส่งมาเลยนะครับใครชอบปลาร้าก็พิมพ์ปลาร้าใครไม่ใครชอบปูปลาร้าก็พิมพ์ปูปลาร้านะครับทีนี้ถ้าดูในแต่ละภาคอันนี้น่าสนใจนะฮะภาคเหนือที่ชอบสั่งกันเรียงตามลำดับเลยนะครับขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ไส้อั่วนี่เรียงตามลำดับเนี่ยภาคเหนือก็ชอบกินอย่างนี้ภาคกลางนะครับชอบกาแฟเย็นคอหมูย่างข้าวมันไก่โอ้โหแต่ละตัวนี้อ้วนๆทั้งนั้นเลยฮะท่านผู้ชมฮะกาแฟเย็นนี่ก็น้ำตาลแล้วนะฮะนมอีกต่างหากนะครับคอหมูย่างนี่ก็มันมาเลยนะฮะข้าวมันไก่โอ้โหนี่ทั้งหนังทั้งมันแล้วข้าวเอาไปคลุกมันอีกต่างหากแสดงว่าภาคกลางนี่นะครับยังอุดมสมบูรณ์ด้วยเรื่องของรสชาติมาเป็นหลักนะฮะภาคอีสานครับนี่ส้มตำปูปลาร้าอันดับหนึ่งลาบหมูอันดับสองคอหมูย่างอันดับสามเห็นไหมฮะ มันบอกได้เลยนะครับว่าประเภทอาหารรสชาติอาหารเนี่ยคนพื้นที่ไหนกินกันมากที่สุดนะครับภาคใต้ชาชักอันดับหนึ่งข้าวข้าวหมกไก่อันดับสองไก่ทอดอันดับสามนะครับส่วนห้าเมนูขายดีช่วงปีใหม่อันนี้ต้องดูกันเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วใช่ไหมครับแกร็บเขาบอกงี้ครับว่า ห้าเมนูขายดีช่วงปีใหม่คือหนึ่งพิซซ่าสองหมาล่ามาครับช่วงปีใหม่สามไก่ทอดฮะสี่แซนด์วิชและห้าเบอร์เกอร์ เป็นสไตล์ฟาสต์ฟู้ดเกือบๆมาครึ่งหนึ่งสำหรับอาหารช่วงเทศกาลปีใหม่ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับห้าอันดับแรกของเมนูยอดฮิตตลอดทั้งปีนี้ปรากฏว่าหมาล่าไม่ติดเลยอ่ะ ทั้งนั้นที่แบบว่า คนวัยรุ่น Gen Z เนี่ยเลิกงานปั๊บต้องตามหาหมาล่ากันหมดเลยเนี่ยนะครับคือจริงๆตรงนี้มันอาจจะบอกได้หลายอย่างด้วยนะครับว่าเจนไหนกินอะไรเยอะแม้ว่าข้อมูลนี้จะไม่ได้มีการสะท้อนถึงกลุ่ม Generation ก็ตามนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยก็จะมีในส่วนของ Grab Mart อีกต่างหากนะครับ Grab Mart เนี่ยก็คือเป็น e-commerce ของ Grab เขาเขาก็จะดูเหมือนกันเก็บสถิติว่าคนนี้ชอบสั่งสินค้าประเภทอะไร ในช่วงเวลายังไง ช่วงเทศกาลอะไรและเมนูที่โทษนะฮะรายการสั่งซื้อสินค้าอุปโภคที่มากที่สุดคืออะไรนะครับ GrabMart บอกว่า ห้า สินค้ายอดนิยมที่สั่งทั้งปีเลยคือ หนึ่ง ไข่ไก่อันดับหนึ่ง สอง น้ำดื่ม สาม ผักสด สี่ นม ห้า น้ำแข็งนี่คือ ห้า รายการที่สั่งผ่าน GrabMart มากที่สุดตลอดทั้งปีนะครับไข่ไก่นี่สั่งไปแล้ว สิบ ล้านฟองโอ้โหคนไทยคนไทยนี่ชอบทานไข่ไก่เยอะนะฮะต่อมาครับน้ำดื่มสั่งไปแล้ว เก้า ล้านขวดนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวคือสินค้าที่มาแรงสุดๆเพราะว่าคนชอบสั่ง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแนวสกินแคร์นี่นะครับเพิ่มขึ้น ห้า เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วทีนี้เรามาดูสินค้าขายดีในช่วงเทศกาลปีใหม่ผ่าน GrabMart นี่นะครับอันดับหนึ่งคือกระเช้ารังนกดอกไม้อันดับสองเซ็ตผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและเครื่องสำอางอันดับสามไอศครีมอันดับสี่ขนมขบเคี้ยวอันดับห้า เพียงแค่ห้ารายการนี้ก็พอจะมองออกแล้วนะครับว่าคือถ้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ต้องเอาของขวัญไปให้กับผู้สูงอายุสวัสดีปีใหม่อันนี้ใช่นะครับต่อมาที่ดอกไม้ก็คงจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจความรู้สึกดีๆในช่วงของเทศกาลปีใหม่กันนะครับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและเครื่องสำอางคนไทยยังไม่ทิ้งเกี่ยวกับเรื่องยังไงตัวเองต้องดูดีเอาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือนอกเทศกาลตามติดด้วยไอศครีมแน่นอนครับในช่วงเทศกาลรื่นเริงและตามด้วยขนมขบเคี้ยวบางทีคนอยู่บ้านปีใหม่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็นั่งดูอะไรฮะภาพยนตร์ Netflix หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาสะท้อนกันออกมานะครับดังนั้นก็เห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าเนี่ย พฤติกรรมแต่ละภาค การกินการอยู่ แนวโน้มของอาหารตลอดจนเมนูอะไรที่คุณควรจะเตรียมในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงและพอจะมองเห็นตลอดทั้งปีแล้วใช่ไหมครับว่าเมนูอะไรที่ไปไปมาๆนี่มันง่ายมากๆเหมือนอย่างที่เขาบอกว่า simply the best นะฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยระหว่างส้มตำปูปลาร้ากับส้มตำไม่ใส่ปลาร้าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากที่สุดส่งเลยครับถ้าใครชอบปูปลาร้าก็พิมพ์ปูปลาร้านะครับถ้าใครชอบแบบไม่เอาปลาร้าก็พิมพ์ไม่ใส่ปลาร้าส่งมาเลยนะฮะ